สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง Gamiiz1 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพร้อมกับรีวิวไมค์ไร้สายเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังหารีวิวคุณน้องคนนี้อยู่ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ Maono T1 Mini ไมโครโฟนไร้สายแบบหนีบเสื้อนะคะ มีทั้งตัวที่มีเซตแบบเคส ไม่มีเคส ไมค์ตัวเดียว ไมค์2ตัวนะคะ เพื่อนๆลองดูราคาได้ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 800 บาท ไปจนถึง 1,700 บาท ตัวที่แกมได้มานะคะ จะเป็นงานเซตเซตมีเคสแบบนี้เนาะเซตที่แกมได้มานะคะ จะเป็น Lightning แล้วตอนนี้แกมเปลี่ยนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แกมก็ไปซื้อตัวนี้มาราคาประมาณ 50 บาทนะ แกมทิ้งลิงก์ของคุณน้องคนนี้ไว้ให้ด้วย แต่ว่าให้เพื่อนๆสังเกตดูเวลาจะซื้อนะคะ ให้ซื้อแบบที่มีรูปไมโครโฟนแล้วก็ headphone แบบนี้นะคะ เสียบใช้งานได้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็น receiver ที่เสียบเข้ากับโทรศัพท์ของเรานะคะ เราก็จะต้องชาร์จแบตด้วย อ่ะเคสแล้วก็ไมโครโฟนของเขานะคะ จะเป็นงานประมาณนี้เลย สามารถใช้หนีบเสื้อได้นะคะ ตรงนี้ปึ้ง เดี๋ยวเรานะคะจะเสียบตัวนี้แหละเข้าโทรศัพท์แกมเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะแกมถ่ายจากโทรศัพท์แกมอยู่ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงแกมจากไมค์ Maono นะคะ จะเห็นได้เลยว่าคุณภาพเสียงมันดีกว่าเดิม และแกมชอบความทุ้มความเบสของไมค์ตัวนี้ ไมค์ของเขานะคะหนัก 5.9 กรัม ที่แกมชอบมากคือน้องเบามาก สิ่งหนึ่งที่แกมชอบมากๆนะคะของไมค์ Maono นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะสามารถ control ทุกอย่างผ่านแอปเขาได้ และแกมว่าเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะคะ แค่เพื่อนๆนะคะดาวน์โหลดแอปมาปรับ gain ของเสียงก็ได้ หรือว่าปรับ noise reduction มีด้วยกันทั้งหมด 4 ระดับนะคะ แล้วก็ปรับเป็นเสียงอื่นๆ ได้ทั้งหมด 3 เสียงนะคะ แกมยังไม่ได้เปิดพัดลมนะ แกมจะเปิดพัดลมนะคะ ที่แรงที่สุดแบบเป็นพัดลมตัวเล็กๆของแกมนะคะ ที่แรงที่สุด อ่ะจ่อเลยอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เปิด noise reduction มาระดับ moderate นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เปิด noise reduction มาระดับ strong นะคะ คือเขามีด้วยกันทั้งหมดน่าจะประมาณ 4 ระดับแกมก็สาธิตให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ตอนนี้นะคะเปิด noise reduction เป็นระดับ moderate นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ยินเสียงแกเป็น baby voice นะคะ เป็นเสียงเด็กไม่รู้ว่าเสียงแกเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเพื่อนๆน่าจะได้ยินแล้วผ่านกล้อง
Noise reduction ระดับ moderate นะคะ แล้วก็เสียงของแกมจะกลายเป็นเสียงคุณลุงนะคะ เสียงคุณลุงเป็นยังไงบ้าง แกมไม่รู้เลยว่าเสียงตอนนี้เป็นยังไง เพื่อนๆน่าจะได้ยิน
สุดท้ายเสียง Goddess ไม่แน่ใจว่าเสียง Goddess เป็นเสียงนางฟ้าหรือว่าอะไรใดๆ แต่ว่านี่นะคะ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้
ความจุแบตของเขาเนี่ยก็คือค่อนข้างดีเลยเหมาะสำหรับการใช้งานของแกมนะคะ เพราะว่าปกติเวลาแกมถ่ายคลิปเนี่ยก็ไม่เกินชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็จะชาร์จทุกครั้งที่ใช้แล้วก็ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องไมค์อะไรใด ๆ ต้องเสียบชาร์จแบตของทั้ง 2 ตัวนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานอะไรเงี้ยก็เหมาะสำหรับเวลาที่แกมถ่ายคลิป ส่วนตัวคือชอบแล้วก็ไมค์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเพื่อนๆก็ลองฟังดูได้ว่าชอบเสียงจากไมค์ตัวนี้ไหมส่วนตัวแกมว่าใช้ดีมากแล้วก็ใช้ง่ายมาก แค่ดึงออกมาแล้วก็เสียบเข้าตู้โทรศัพท์เลย คือเป็นอะไรที่ไวสุดๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับไมค์ Maono T1 Mini นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากดูรีวิวไงแกมก็เลยมาทำให้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด แต่ว่าคลิปนี้มารีวิวใหม่นิดหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องเราแกมด้วย ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ